แหล่งข่าวเปิดใจกับสืบจากข่าวว่าไม่ว่าประชาชนจะอดอยากทุกข์ยากเพียงใดก็ยังถูกตำรวจตั้งด่านรีดนาทาเร้นรีดไถไม่เว้นแม้แต่วันเดียวทุกช่องทางที่จะใช้กฎหมายเอาผิดประชาชนบนท้องถนนได้ไม่ว่าจะตรวจเมาตรวจฉี่ตรวจพรบทุกจังหวัดทั่วประเทศซึ่งตนมองว่าเกิดจากตำรวจที่จะเลื่อนยศสูงขึ้นไปต้องเสียเงินทั้งนั้นฉะนั้นปลาใหญ่ต้องเลิกกินปลาเล็กเลิกบีบให้ตำรวจชั้นผู้น้อยตั้งด่านรีดส่วยจากประชาชนทั้งที่พวกเขาไม่อยากทำตนเห็นด้วยกับพันตำรวจเอกวิรุตศิริสวัสดิบุตรให้แยกงานสอบสวนให้อัยการให้ตำรวจขึ้นตรงต่อผู้ว่าราชการจังหวัดและยุบตำรวจทั้งเก้าภาค
ถึงแม้ว่าท่านวิรุตม์ท่านได้เสนอไป ที่แยกงานสอบสวนให้อัยการและยุบตำรวจทั้งเก้าภาคนี่คือการปฏิรูปตำรวจที่แท้จริงครับผมขอชื่นชมส่วนจะสำเร็จหรือไม่ส่วนตัวผมก็คิดว่ายากเพราะว่าคืออำนาจของตำรวจที่ว่ารายได้ของต้องพูดตรงๆรายได้ของการรีดนาทาเล้นประชาชนชาวบ้านทั่วทิศทั่วไทยทั้งเก้าภาคเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย มันโคตรมหาศาลเลยครับผมจะบอกให้โคตรมหาศาลเลย
ด้านพันตำรวจเอกวิรุตม์กล่าวว่าเรื่องการตั้งด่านกีดขวางทางหลวงของตำรวจในทุกพื้นที่ที่กระทำกันมากมายเรียกให้ผู้คนหยุดรถโดยไม่มีเหตุผลขอตรวจบัตรประชาชนตรวจใบขับขี่ตรวจค้นตรวจเมาหรือตรวจฉี่แท้จริงล้วนเป็นการกระทำผิดกฎหมายทั้งสิ้นไม่ว่าพระราชบัญญัติทางหลวงพระราชบัญญัติจราจรทางบกซึ่งตำรวจผู้น้อยส่วนใหญ่ไม่อยากกระทำเพราะรู้ดีว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนถูกผู้คนกดด่าและถ้าเกิดอุบัติเหตุก็ไม่พ้นพวกตนที่ต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบแต่ตำรวจชั้นนายพลทั้งผู้บังคับการและผู้บัญชาการส่วนใหญ่ต้องการให้ตำรวจทุกสถานีที่มีถนนผ่านตั้งด่านเพื่อการหาเงินไม่ว่าในรูปของส่วนแบ่งค่าปรับจราจรหรือการรีดไถแม้กระทั่งจับคนไปต่อรองเรียกค่าไถ่เมื่อพบการกระทำผิดไม่ว่าข้อหายาเสพติดหรือความผิดกฎหมายต่างๆจะได้มีเงินส่งส่วยตามที่กำหนดยอดไว้ส่งให้กันในวันประชุมประจำเดือนทั้งระดับกองบังคับการและกองบัญชาการต่อปัญหานี้ประชาชนอย่าคิดหวังพึ่งใครไม่ว่านายกรัฐมนตรีหรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะเขาไม่คิดว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอะไรและสนใจปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องนี้อย่างแท้จริงหนทางเดียวที่จะทำได้คือทุกคนต้องถามตำรวจทุกครั้งที่ถูกเรียกให้หยุดรถว่าทำผิดอะไรขอให้บอกมาถ้าไม่บอกพฤติการที่ทำผิดไม่ว่ากฎหมายใดให้ถือว่าตำรวจคนนั้นไม่มีอำนาจเรียกให้หยุดและเป็นการปฏิบัติที่มิชอบตามกฎหมายไม่จำเป็นต้องพูดคุยโต้ตอบอะไรและถ่ายคลิปใบหน้าตำรวจคนนั้นไว้รวมทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ให้เห็นป้ายทะเบียนเป็นหลักฐานการปฏิบัติมิชอบไว้
มีอยู่จังหวัดหนึ่ง พอขึ้นมาขึ้นผู้การปั๊บอันนี้ที่ภาคเจ็ดนะฮะบอกเลยเลยที่ภาคเจ็ด มีอยู่จังหวัดหนึ่งพอมาขึ้นผู้บังคับการปั๊บเรียกสารวัตรจราจรมาเลยยศพันตำรวจโทว่ามีกี่ตู้จังหวัดนี้มีกี่ตู้ ไอ้จราจรก็บอกว่ามีประมาณสี่สิบกว่าตู้ครับนาย หามาให้พี่ตู้ละสี่หมื่นเหลือนั้นมึงเอาไปเป็นไงครับจับต้องได้นะครับบริษัทนี้ผมจะบอกให้ แล้วทุกจังหวัดก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันไม่ใช่ภูเก็ตนะแล้วจังหวัดที่เจริญไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเชียงใหม่โคราชอุบลอุดรขอนแก่นจะเป็นยังไงครับใครเดือดร้อนชาวบ้านครับเดือดร้อนพันตำรวจโทคนนี้ก็บอกว่าทุกข์ใจนักหนาทุกข์ใจจังเลย อยากจะย้ายหนีจังเลยนะ เห็นไหมครับบางที จราจรบางที่เขาก็มีคุณธรรมเห็นประชาชนเดือดร้อนอดอยากเขาก็จับไม่ลงปรับไม่ลง อันไหนว่ากล่าวตักเตือนได้เขาก็ว่าไป แต่ในเมื่อผู้บังคับบัญชาคือผู้บังคับการยศพลตำรวจตรีเนี่ยบอกว่าหาหามาให้พี่ตู้ละสี่หมื่นเหลือนั้นมึงเอาไปยื่นโนติสแบบนี้เลยในความทุกข์ร้อนมันก็จะไปอยู่กับประชาชนครับไม่เคยทำผิดก็จะต้องทำผิดตำรวจซื่อๆตรงก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนื่องจากเกิดความเครียดพอใกล้จะปลายเดือนนี้ก็ต้องหาเงินให้นายเพราะฉะนั้นไอ้นายเนี่ยไอ้นายเนี่ยไอ้ตัวดีนั่นแหละ ถ้ายุบผู้บังคับการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดคนเนี่ยให้เหลือผู้กำกับเจ็ดสิบเจ็ดคนพอนะควบคุมโดยผู้ว่านั้นๆอย่างที่ท่านวิรุธเสนอเนี่ยผมเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ส่วนจะได้หรือไม่ได้ผมไม่รู้ เพราะมันมีครั้งหนึ่งที่ว่า พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ตัวสูงใหญ่หน้าเกรงขามมาจะปฏิปฏิรูปตำรวจผลสุดท้ายก็บัวแล้งน้ำมันเพราะอะไรล่ะครับผมถึงบอกว่ามันยากเพราะฉะนั้นน่ะไอ้มาตราไอ้กฎหมายที่เขียนกันขึ้นไว้ทุกวันเนี่ยมันไม่ได้ปฏิบัติตามหรอกครับมันเขียนมากมายให้ยุ่งยากไปอย่างนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยต้องเลิกปลาใหญ่ต้องเลิกกินปลาเล็กเท่านั้นนะครับปลาใหญ่ต้องเลิกกินปลาเล็กเพราะฉะนั้นมันเดือดร้อนนะครับไม่งั้นมันเดือดร้อนทำทำไมตำรวจขนาดนายร้อยนรต อึดอัดคับแค้นแน่นใจก็ลาออกขนาดยศพันตำรวจตรีพันตำรวจโทก็ลาออกจ่าสุพันธ์ก็ลาออกเนื่องจากสู่ระบบผู้บังคับบัญชาไม่ได้เข้าสู่กันไม่ได้ทำร่วมกันไม่ได้ไม่เป็นเนื้อเดียวกันก็กลั่นแกล้งกันก็ถึงลาออกเห็นไหมครับมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าปฏิรูปยากไหมยากมาก เพราะฉะนั้นต้องแก้กฎหมายทันทีเลยยิ่งแต่จริงยิ่งนายกผู้นำเนี่ยนะก็เด็กน้อยไปรู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องนะครับเพราะเขาไม่เคยลำบากเขาไม่เคยลำบากเขาไม่ได้โดนตรวจเรียกตรวจบัตรประชาชนเรียกตรวจใบขับขี่เหมือนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเพราะฉะนั้นถามว่ารู้ไหมเขาไม่รู้เศรษฐาก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเป็นผู้นำไม่รู้เรื่องเพราะเขาไม่เคยประสบด้วยตัวเองเขาไม่รู้ความเดือดร้อนหนองจอกเพชรบุรีครับเรียกเขาสามหมื่นสามพันบาทขอสักสามพันไปซื้อนมให้ลูกมันยังไม่ให้เลยไอ้ตำรวจเจ็ดแปดคนนั่นน่ะเผอิญกล้องวิดีโอนี่มันหลุดออกมาสู่สายตาประชาชนเห็นไหมครับความเดือดร้อนผมช่วยคุณแล้วนะผมช่วยคุณแล้วนะตรวจฉี่สีม่วงเนี่ยนะไปสู่ศาลเราต้องติดคุกอย่างนั้นอย่างนี้ขู่สารพัดสารเพ ซึ่งทุกท้องที่เดี๋ยวนี้ยิ่งหนักยิ่งหนักนะผมจะบอกให้เพราะฉะนั้นน่ะไอ้คำว่าไอ้ผมเนี่ยอยากจะเรียกไอ้ผู้นำอ่ะผมจะดักผมก็ไม่อยากพูดหยาบๆนะ มองเห็นความเดือดร้อนของประชาชนซิมั่งภาษีนะเขาก็เสียให้และไอ้ยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองนะผมพูดหลายครั้งหลายหนแล้วเป็นพันหนเป็นหมื่นหนแล้วว่า ให้ถามพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์คนเดียวเท่านั้นเพราะว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยเป็นคนจับเองเมื่อปีหกสี่เนี่ยนะผู้บังคับการจังหวัดหนองคายผู้กำกับท่าบ่อทำอะไรกันอนุชิตทหารเรือจับได้หลายล้านเม็ดนะครับไม่ใช่หลายพันเม็ดนะครับยาอียาไอหลายตันนะครับถามสุรเชษฐ์ที่ว่ามันไปอยู่ในหมดคดีพวกนี้มันไปไหนหมดมันเป็นยังไงมันไปไหนหมดใครนำเข้าครับก็ข้าราชการเท่านั้นเลยตำรวจชั่วๆบางคนทหารเรือชั่วๆบางคนทหารบกชั่วๆบางคนไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแล้วผู้บังคับบัญชาทำไมต้องโทรไปขอหนักเป็นเบาทุเลาเป็นหายผู้บังคับการหนองคายปีปีหกสี่คุณทำอะไรผู้กำกับท่าบ่อคุณโทรเคลียร์ยังไงพลเรือโท ทหารเรือ ทำอะไรกันเห็นไหมครับฆ่ากันทุกวันนี้เมายาทั้งนั้นเป็นผลงานของตำรวจนะผมพูดได้เลยเป็นผลงานของข้าราชการชั่วๆบางคน หลายหลายคนที่กระทำกับประชาชนเอายาบ้าเข้ามายาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด มันก็ติดกันไปหมดแล้วตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปไล่จับไล่บี้ไล่รีดนาทาเล้นชาวบ้าน ตรวจฉี่เจอสีม่วงก็รีดเอาเงินเอาทองเขาและตำรวจปทุมไปบ้างไงครับเจ็ดคนบวกหนึ่งนะครับจับผัวเมียไปไปแยกผัวเมียเขาแล้วไปข่มขืนเขานะครับแล้วเอาเงินไปอีกสามแสนกว่าบาทสามแสนสามหมื่นอะไปยังไงล่ะครับถึงไหนล่ะครับพอทำผิดย้ายย้ายย้ายประชาชนยังไม่ผิดเลยยัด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 คดีให้ปั๊บยัดห้องขังทันทีนี่คุณทำอะไรกันประเทศชาติจะเจริญเดินหน้าได้อย่างไรเห็นไหมครับพม่าก็เข้ามาต่างชาติเข้ามาวุ่นวายไปหมดเดี๋ยวมันก็จะก่ออาชญากรรมไม่เว้นวันแล้วค่อยดูนะใครปล่อยเข้ามาครับตำรวจทางนั้นนะบิ๊กเดนน่ะเป็นรองผบตรน่ะเข้ามาทางเมืองกาญน่ะเข้ามาเป็นขบวนเลยครับกี่หมื่นกี่พันกี่แสนคนล่ะครับผลสุดท้ายข้าราชการสามสิบสองคนทั้งตำรวจและฝ่ายปกครองมีความผิดไหมสามสิบสองคนเงียบปิดจนกระทั่งป่านนี้แล้วจะโทษใครล่ะครับก็โทษตำรวจล่ะครับคดีดิไอคอนเนี่ยไอคอนไอคุกทุกวันเนี่ยปีหกหนึ่งนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับเขาได้ไปร้องเรียนกับตำรวจตำรวจยศพันตำรวจเอกและพลตำรวจตรีสคบอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบพอเห็นเรื่องไม่ชอบมาพากลไอ้ดิไอคอนมันมาแบบไหนเนี่ยไม่ถูกต้องทำหนังสือไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับหลวงพี่ต้อยเป็นไงล่ะครับพี่แป๊ะเป็นไงเงียบปิดปีหกสองก็ร้องปีหกสามก็ร้องแล้วฝ่ายความมั่นคงคืออะไรทำไมไม่ถามไถ่กันทำไมไม่เอ้ยเอาเรื่องมาดูมันเป็นยังไงแบบไหนอะไรหนึ่งสองสามถ้าทำกันตั้งแต่บัดโน้นมานะครับความเสียหายก็ไม่เกิดขนาดนี้นี่อับอายขายขี้หน้าไปทั่วโลกเลยเป็นไงหลายประเทศนะเพราะอะไรครับเพราะมันหลอกไง เอาดาราเข้าไปเป็นเบอร์หนึ่งไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็เป็นที่นับหน้าถือตาคนคนก็เชื่อก็มาร่วมลงทุนถึงจะผิดมั่งถูกมั่งเขาก็ไม่รู้ถลำถำเตือกันไปแล้วบางคนก็ฆ่าตัวตายและก้าวแรกมาจากใครครับมาจากตำรวจนี่แหละครับเพราะตำรวจไปร้องเรียนตำรวจตำรวจก็พากันเฉยถ้าร่วมตรวจสอบตั้งแต่บัดโน้นนะมันก็จบไปแล้วคิดดูเลยครับแล้วทุกวันนี้ก็พึ่งตำรวจไม่ได้ต้องไปพึ่งเพจสายไหมต้องรอดทนายตั้มเอ่ยอัจฉริยะเอ่ยกันจอมพลังเอ่ยลองแรกแหกกระเชอถึงได้มีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นมาตำรวจถึงวิ่งฝุ่นตลบเพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆนะครับเพราะว่าข้าราชการบ้านเราเนี่ยมันเป็นยังไง ทำไมไม่ทำหน้าที่ตัวเอง ผมพูดในฐานะที่ประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละครับวันนี้ต้องกราบขอชื่นชมบริษัทสืบจากข่าวนะครับและท่านผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยกราบขอบคุณท่านพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรที่ท่านมีความคิดเห็นว่าให้แยกงานสอบสวนและให้ตำรวจขึ้นตรงต่อผู้ว่าให้ยกเลิกผู้บัญชาการเก้าภาคอย่างน้อยนะครับบริษัทสืบจากข่าวเนี่ยรวมทั้งท่านวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรเนี่ยขอชื่นชมท่านว่า ท่านก็ยังมองเห็นความเดือดร้อนทุกข์ยากของประชาชนและปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ไม่เว้นแม้แต่วันเดียวเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยต้องเรียกว่าทำร้ายประชาชนทำทุกวันนะครับแต่งตัวเต็มยศดาวเต็มบ่าตาแผ่นดินเต็มหน้าผากใส่ชุดดินของ เอ่อพระราชทานของในหลวงท่านเงินเดือนก็มีแต่ประชาชนอดอยากลำบากกันทั่วหน้าก็ยังโดนตั้งด่านรีดนาทาเล้นรีดไถไม่เว้นแม้แต่วันเดียวเหนือใต้ออกตกตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวตรวจหาสิ่งผิดกฎหมายที่ประชาชนสัญจรอยู่บนท้องถนนไม่เคยเว้นสักวันเลยครับตรวจพรบเอ่ยทั้งๆที่รถที่เขาไปตั้งทำงานนะครับดูได้เลยครับก็ไม่ได้ต่อภาษีไม่ได้ต่อพรบเหมือนกันแต่จับประชาชนเนี่ยแล้วคำพูดที่ใช้โต้วาทีกับประชาชนมีแต่คำแถๆตรงนั้นแหละครับอย่างออกสื่อทุกวันเนี่ยเห็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนี่ยร้อยละเก้าสิบห้าไม่ถูกต้องครับตั้งด่านก็ผิดระเบียบไม่ถูกต้องตามที่ผบ.ตร.บอกด่านทองหล่อก็เป็นด่านต้นแบบก็ทำกันทั่วทุกจังหวัดภูธรยันนครบาลก็ไม่เคยถูกต้องไปดักทางโค้งมั่งทางยูเทิร์นมั่งอย่างที่เห็นเป็นข่าวเป็นคลิปนะครับ ผมมั่นใจว่าท่านวิรุตม์ท่านเล็งเห็นเอ่อ เรื่องความเดือดร้อนของพวกนี้ผมก็เห็นท่านพูดออกสื่อทุกวันต้องกราบขอชื่นชมทั้งๆที่ท่านเป็นตำรวจนะครับยศพันตำรวจเอกนะครับท่านก็ยังอยู่เคียงข้างประชาชนด้วยความถูกต้อง มาตรามาตรอะไรทั้งหลายแหละที่เขียนมาทำมาตำรวจก็ไม่เคยปฏิบัติตามเลยครับนี่แหละครับตรวจใบขับขี่ไม่พอไปตรวจบัตรประชาชนผู้โดยสารนั่งมาตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวของผู้ร่วมเดินทางตรวจได้ก็เอาไปรีดเงินนะครับอย่างสภ.หนองจอกเพชรบุรีครับบำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับโคราชอุบลคือทุกจังหวัดพูดได้เลยครับเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี้ก็ไอ้น้องคนหนึ่งเอ่อขับรถทางภาคใต้ก็ที่สุราษฎร์ธานีอะไรนี่ครับเป็นภาพที่น่าเกลียดมากแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคือตำรวจเนี่ยยศสูงๆเนี่ยยศพลตำรวจเอกลงมาเนี่ยมองไม่เห็นครับต่างก็ปล่อยปล่อยปล่อยไป น่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาชั้นสูงแล้วว่าต้องหาเงินต้องเอาเงินไม่ค่าถ้าพูดหยาบๆตามภาษาว่าขนว่ามึงต้องหาเงินให้กูประมาณนี้ครับพอติดยศผู้บังคับการปั๊บคือพลตำรวจตรีขึ้นไปปั๊บเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนทั่วประเทศผมพูดได้เต็มปากเลยมีจังหวัดไหนมั่งที่ไม่เดือดร้อนว่ามาเลยครับเพราะว่าการรีดส่วยรีดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ก็คือว่าตำรวจมาขึ้นยศในพลในพันเนี่ยก็เสียเงินมาเท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นปลาใหญ่ก็ต้องเลิกกินปลาเล็กไม่งั้นก็จะเดือดร้อนไปถึงประชาชนอยู่แบบนี้แหละครับท้ายสุดนี้ผมก็อีกครั้งก็ขอกราบขอบพระคุณบริษัทสืบจากข่าวทุกท่านเลยและท่านวิรุตม์ด้วยขอให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้องให้มีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้บริษัทของท่านอยู่ยงคงกระพันขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมา กับบริษัทและผู้ร่วมงานของท่านทุกคนซึ่งสื่อทุกช่องไม่มีฮะผมกล้าพูดเลยสื่อทุกช่องไม่มีไม่มีออกสื่อทีวีก็ไม่มีออกสื่อมวลชนก็ไม่มีออกแบบนี้ผมถึงขอกราบชื่นชมบริษัทสืบจากข่าวด้วยความเคารพด้วยความจริงใจครับขอให้บริษัทของท่านจงมีความสุขความเจริญครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาด้วยเถิดสาธุ